สารวัตรหนุ่มหล่อจับปรับเงาะป่าไม่สวมหมวกกันน็อค ซึ่งแม้แต่เงาะป่าที่มาจากในวรรณคดีก็ไม่มีข้อยกเว้น ทำผิดกฎจราจรก็ต้องถูกจับปรับตามระเบียบ ครูเงาะป่าขวัญใจนักเรียนจับมือสารวัตรจราจรร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยบนท้องถนน เมืองฉะเชิงเทรารับเปิดเทอมใหม่ ในวันนี้พันตำรวจตรีประจักษ์ บุญณอินทร์ สารวัตรจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรา จับมือครูฑัณธิกา เจริญสุข หรือครูปุ้ย ครูสอนภาษาไทย ในโรงเรียนดัง อย่างโรงเรียนจุฑาทิพย์ อำเภอพนมสารคาม หลังผุดไอเดียเจ๋ง รับเปิดเทอม บนความห่วงใยใส่ใจในเยาวชน น้องๆนักเรียนนักศึกษา ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นการร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัยบนท้องถนน ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ บาดเจ็บและสูญเสีย จึงได้เชิญผู้สื่อข่าวร่วมสังเกตการณ์เพื่อร่วมนำเสนอภาพข่าว โดยมีการจำลองเหตุการณ์ ตั้งจุดบริการประชาชนบริเวณใต้สะพานรถไฟริมถนนตลาด หนึ่งร้อย ปี บ้านใหม่ อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา ที่เสมือนจริงมากเพราะไม่มีการซักซ้อม เป็นไปแบบเนียนมาก ขณะที่พันตำรวจตรีประจักษ์ บุญณอินทร์ สารวัตรจราจร พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรา ให้บริการงานจราจรอยู่นั้น จู่ๆก็มีผู้หญิงแต่งชุดเงาะป่าชุดแดง ปากแดง หัวฟู ขี่รถจักรยานยนต์สีแดง ตามรถจักรยานยนต์สองคันหน้ามา จึงถูกตำรวจโบกให้หยุดและเชิญให้พบสารวัตร บรรยากาศเนียนมาก ครูเงาะป่าหน้าตาเลิ่กลั่กงง ว่าทำไมถูกจับ ท่านสารวัตรหนุ่มรูปหล่อก็บอกว่าถึงจะเป็นเงาะป่ามาจากวรรณคดีไทย เมื่อทำผิดกฎหมายจราจรในยุคปัจจุบัน ก็ต้องถูกจับด้วยความผิดไม่สวมหมวกนิรภัย หรือหมวกกันน็อก อธิบายเสร็จก็พาครูเงาะป่าไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราเพื่อออกใบสั่งปรับเป็นเงิน สี่ร้อย บาท ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามครูเงาะป่าว่าโทรศัพท์หาใครครับ ครูเงาะป่าได้ตอบว่าโทรหาญาติ เพราะไม่มีเงินเสียค่าปรับ พร้อมเล่นมุกกับผู้สื่อข่าวว่ายุคนี้ผิดเหรอ ทางด้านพันตำรวจตรีประจักษ์ บุญณอินทร์ สารวัตรจราจร ก็ยังได้มอบหมวกกันน็อกให้ครูเงาะป่า และที่สำคัญต้องพาครูเงาะป่าไปส่งที่บ้าน ก็ไม่รู้ว่าไปส่งในยุคไหน ตอนท้ายก็ทราบว่า ด้วยเป็นช่วงเปิดเทอมใหม่ๆ จึงมีแนวคิดอยากประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนน้องๆนักเรียนนักศึกษาผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นการร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัยบนท้องถนน ลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ บาดเจ็บและสูญเสียต่อไป
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ผมผมเรียบร้อยไปเลยครับ
อะไรคะอะไรคะ
เดินเดินพบสารวัตรหน่อยครับ
อะไรคะ ผมพบทำไมคะ
สวัสดีครับคุณเงาะป่าไปไหนมาครับ
อ๋อพอดีมาจากวรรณคดีอะค่ะ
โอ้แล้วทำไมไม่ทราบไหมครับว่าการขับขี่รถจักรยานยนต์จะต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับ
ต้องต้องใส่ด้วยเหรอคะ
โอ้เป็นเงาะป่านะครับเป็นเงาะป่าต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับต้องสวมหมวกนิรภัย นะครับไม่ใช่เป็นเงาะป่าแล้วไม่สวมหมวกนะครับขับขี่ทุกครั้งจะต้องสวมหมวกนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญไปที่โรงพักนะครับ
จะไปทำไมคะ
ท่านไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับจะต้อง เสียค่าปรับนะครับ
อุ้ย
เป็นเงาะป่าไม่ใส่หมวกได้ยังไง
ไม่รู้ ไม่ไม่รู้ว่ามาจากวรรณคดีเรื่องง้อป่าไม่รู้ว่าในเมืองเขาใส่หมวกกันด้วยเหรอคะ
ไม่ได้ครับต้องสวมหมวกนิรภัยทุกคนครับผม ครับคุณเงาะ เงาะป่านะต้องรับใบสั่งนะครับไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับการขับขี่รถจักรยานยนต์หนึ่งผู้ขับขี่จะต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับ สองผู้โดยสารหรือผู้ซ้อนนะครับจะต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับ
ค่ะ
คือการจับกุมเนี่ยตำรวจไม่ได้หวังผลประโยชน์นะครับแต่เป็นห่วงในสวัสดิภาพของ ผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ เท่าไหร่คะ
อันนี้ปรับสี่ร้อยบาทนะครับ
ไม่สวมหมวกสี่ร้อยบาท
ไม่สวมหมวกใช่ครับผมมีหมวกหรือยังมาจากป่า
ไม่มีหมวกเลยอะค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจราจรเมืองวันนี้แจกหมวกจับแล้วแจกหมวกด้วย
อุ้ยดีจังเลยอะได้หมวกด้วยอะ
อ่ะเดี๋ยวรับหมวกกันไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะได้ไปบอกเพื่อนๆว่าถ้าเข้ามาในเมืองต้องสวมหมวกกันน็อกโอ้ยได้หมวกกันน็อกด้วย โอ้โห
อ่ะ อันนี้ก็เป็นสวัสดิการนะครับที่ทางจราจรเมืองฉะเชิงเทรานะครับ มอบให้ให้ไปแล้วต้องสวมหมวกด้วยนะครับ
เดี๋ยวใส่เลยค่ะ
โอเค
เวลานานไหมครับในการ
ก็ไม่นานนะครับก็คิดว่าคือหนึ่งแหละเราตระหนักในความความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนอยู่แล้วนะครับก็เลยอยากจะเลยทำอะไรให้ให้เขาตระหนักว่าการขับขี่แต่ละครั้งเขาต้องสวมหมวก
ใช่ ใช่
นะครับไม่ใช่ทำแต่ท่านเกิดเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือสารวัตรกำลังจะชี้ให้เห็นว่า
ก็เลยห่วงตรงนี้ ครับ
มันเป็นความปลอดภัยของตัวท่านเองบุตรหลานท่านโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ใช่
เพราะเด็กส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใส่หมวกกันน็อกกันอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม ครับก็เป็นเป็นเป็นประมาณนี้ครับที่เราคิดกันขึ้นมา
แล้วถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีหมวกกันน็อกจริงๆมาเดี๋ยวตำรวจจะหาสปอนเซอร์ให้อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ จัดให้ครับผมจัดให้ครับแล้วก็
ยังใจดีขนาดเนี้ยเฮ้ย
อ่ะ
เงาะรักเลยอะ
ตำรวจไปส่ง
ขออนุญาตนะคะ
กันนะครับ
จ้า ที่ถอดรูปเงาะนะคะ จากวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องเงาะป่าแล้วก็กลับสู่โหมดในยุคของปัจจุบันนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะคะ ตระหนักถึงการใช้รถใช้ถนนนะคะ ในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัยนั่นเองนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของจราจรอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ
สราวุธ บุญสร้าง ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน